กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะมาเมนูเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะแต่เป็นเส้นราเมงไต้หวันเหมือนเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผมจะบอกให้เลยว่าชามนี้ชามยักษ์มาก ชาม 14.2 นิ้วพ่อแม่พี่น้องยาวกว่าไม้บรรทัดอีกนะ เนาะพ่อแม่พี่น้องเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราจะลุยกันเลยดีกว่าเนาะแล้วก็ พร้อมพริกเผาเนาะพริกเผาจิ้มกะปิอีกเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มากินกับน้องสาวเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับบ้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นช่อง
ใช่แล้วค่ะ
Porter Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวขึ้นด้านหน้าเลยฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องไปลุยกันเลยดีกว่า
ขอสดน้ำเลยนะ
เข้มข้น เจ้าเนี่ยเข้มข้นมาก
สุดยอด ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อ
แต่เส้นมันจะยาวๆนะ
เมนูเส้นเป็นอะไรที่ชอบมาก โหระพาด้วยนะ เข้ากันมาก
เส้นเหนียวนุ่มมาก แล้วยาวด้วยนะ
ยาวมากทุกคน
ลองไหมพี่เผาจิ้มกะปิ บางกุจอน
เส้นอะไรนะ
เส้น โซบะ ปะ พริกเผ็ดได้ใจจริง
นุ่มหนึบ สายเนื้อต้องไม่พลาด น้ำตกมันข้นมากเลยเนาะ
น้ำเข้มข้นมาก
หนังปาก
แกงพริกไอ้ พริก เผาจิ้มกะปิเข้าไปโอ้ย
กรอบสนั่นหวั่นไหว
วันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
สองลูกไปเลยค่ะ ฟิน
เผ็ด จี๊ดจ๊าด
ลูกชิ้น ผักชี
โอ้เส้น
ทะลุหลังคาแล้ว อืม อืม พรุ่งนี้เดินทางกลับแล้วค่ะระยอง
ไปกินไป4 เม็ดเอาประเกียนแตกเลย
อืม
มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเหงื่อ
มาแล้วใช่ไหม อืม
โอ้ผมไม่เป็นน้องพายุเหนือมาแล้ว พริกอ่อนไม่มีพ่อแม่พี่น้อง
พริก
วันนี้เจอเม็ดใหญ่เลย
อืม อืม เออ ไปกินร้านนะโอ้ร้อนๆนะ สุดยอด อืม ไม่ดีแต่ตาตัวเองอะ
วันนี้พริกเม็ดใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
มันเข้ากันเหรอกินแบบนั้น พริกกะปิ
เข้ากัน
ไม่เคยลอง
แต่จะให้ดี ต้องเป็นพริกอ่อน โอ้เส้นสุดยอดมากพ่อแม่พี่น้อง
เหนียวนุ่ม ดี คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ
ชามยักษ์ของจริงพ่อแม่พี่น้อง
ใหญ่มาก ใหญ่พอๆกับตัวคน
ฟุตกว่า ยาวกว่าไม้บรรทัดอีกครับพ่อแม่พี่น้องเส้นผ่าศูนย์กลาง
สองลูกเลยค่ะ
ปอดวันนี้ปี สุดยอด
น้ำมันเข้มข้นมากเลยดิ
โทษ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 โดนไหม
ผักไม่หมดนะคะวันนี้ เดี๋ยวมันจะอิ่มก่อนกินได้ไม่เยอะ เดี๋ยวจะไม่หมดเอา
ชามใหญ่สุดๆ <laughs> ชามนี้กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะ5-6 คนได้เลยนะ
เหลือแต่ผักแล้ว อืม สุดยอด
โอเคครับพ่อแม่น้อง <laughs> จุใจเลยวันนี้ โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้องโอ้โหชามผมอยากจะบอกให้
ใหญ่กว่าหน้าหนูอีก
ใหญ่
ใหญ่กว่าหน้า
ฟุตกว่าพ่อแม่พี่น้อง
เกือบเท่าฝาหม้อแล้วนะ
ป๊าด มันกะละมังเลยนะเนี่ยโอ้โห
กระมัง
ชามใหญ่มากเลย
ลึกเลยนะคะเนี่ย
ก็อร่อยเจ้านี้รสชาติเข้มข้นเนาะพ่อแม่พี่น้องรสชาติเข้มข้นมาก
อร่อยค่ะ
แล้วก็ปรุงนิดๆหน่อยๆพริกป่นอะไรเข้าไปก็จบแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแก้มผักพริกเผาจิ้มกะปิอู้ อร่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สุดยอดนัวเข้มข้น
ก็คลิปนี้ก็ต้องขอฝากเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องสาวผมอีกเช่นเคยเนาะช่อง Porter Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องสาวผมด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ
คลิปนี้เราก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ Tomza Panning Show แล้วก็ช่อง Porter Channel นะครับ ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ